ทีมแรกไปแล้วมาฟังความรู้สึกของกรรมการกันบ้างดีกว่าเชิญพี่เล็กน้อยครับ
จันเจ้าจังหวะดีเหมือนเดิมน้ำเสียงชัดเจนอารมณ์ชัดเจนเขามืออาชีพนะคือเล่นกับมืออาชีพได้เลยชอบชอบชอบอ่ะส่วนเจ้าซันต้าคือหนูใช้หน้าตาเยอะไปอะลูกมันเลยทำให้มันดูบูดเบี้ยวอะบางทีการเป็นนางร้ายมันไม่ต้องแบบ มันมากเกินไปมันก็จะดูเกินจริงไปนิดนึงแล้วก็การตะโกนการต่างๆเนี่ยคือตอนนี้มันไม่ค่อยพอดี
ในส่วนของซานต้ายังต้องปรับอีกเยอะมากอันนี้ยอมรับน้องยังหลุดจากตรงนี้ไม่ได้ต้องไปละลายพฤติกรรมแป๊บนึง
มันมีบางประโยคที่ฟังแล้วมันไม่ค่อยเคลียร์อยากให้จำไว้อย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่การสื่อสารประโยคมันไม่ชัดมันทำให้เวลาเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารับในสิ่งที่นักแสดงแสดงออกมามันไม่มันไม่เต็มร้อยอ่ะหนูสองคนมีตรงนี้อยู่นิดๆนอกนั้นก็พี่ถือว่าโอเคนะผ่านเนาะดีนะดีดีใช่
ถือว่าเก่งมากแล้วลูก
อ่า
โดยภาพรวมแล้วเนี่ยที่ชื่นชมมากๆคือ วันนี้หนูได้เปิดประสบการณ์ที่ดีที่สุดแล้วกับการที่ได้เล่นกับควีนระดับตัวแม่แบบนี้เราว่าวันนี้ทุกคนสอบผ่านแล้วก็ก้าวเข้าสู่ความเป็นนางร้ายไทยแลนด์เข้าไปทุกทีแล้วลูกโชคดีนะคะ
มีพัฒนาการพัฒนาการ
มันฟินมากอะว่าเราสามารถก้าวผ่านความกลัวตัวเองไปได้จนแบบเออผลตอบแทนมันคุ้มอ่ะ
วันนี้นะคะขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สุดยอดมากๆแม่
มาฟังคอมเมนต์เริ่มต้นที่พี่ถาก่อนเลยครับ
เอาคอมเมนต์จริงๆไหม
มันมีคอมเมนต์เล่นๆด้วยเหรอคะ
เออ
เอาของจริงค่ะ
เอาจริงๆนะ ดีมากทั้งสองคน
ขอบคุณค่ะ
ขาสั่น <laughs> ขาสั่นไปหมดแล้วค่ะตอนนี้
อ่ะทีละคนแล้วกันเนาะ เอาน้องบีมก่อนแล้วกันเนาะคือโดยรวมอะมันโอเคเพียงแต่ว่ามันมีในบางจังหวะที่มัน มันดูขาดขาดเกินเกินอยู่คือการดึงจังหวะการปล่อยของอะไรต่ออะไรเงี้ยพี่ว่ามันจำเป็นนะ แล้วมีคำรัวๆบางคำแค่นี้เองจริงๆแล้วอาจจะต้องพิถีพิถันในการปล่อยคำนิดเดียว
ต้อง ชื่นชมแก้มบุ๋มก่อนนะโอ้โหเล่นเต็มที่เจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะซ้อมเจ็บกว่านี้ค่ะ
<laughs> โอเคเล่นส่งพลังได้ดีมากแล้วก็ มิมมิมทำได้ดีมากเอาอยู่แบบโอ้โหจิกหัวจนเราแบบโอ้โหแก้มบุ๋มจะเป็นไรไหม ถือว่าผ่านนะอันนี้แม่ชอบพลังพอมืออาชีพ
อุ้ยขอบคุณ
ดีค่ะดีค่ะลูกอู้แม่อย่าร้องไห้
โอ้ผมจะร้องไห้
แม่อย่าร้องไห้
มันดีใจแทนน้องที่ได้รับคำชมสักทีเพราะว่าเราเห็นว่าน้องอ่ะเสียใจแค่ไหนกับคำโดนว่า
โดยภาพรวมแล้วทั้งคู่ก็ถือว่าเก่งมากเป็นตัวน้อยสองคนที่เล็กพริกขี้หนูสมใจแล้วก็หวังว่าแก้มบุ๋มคงจะชื่นใจหายเหนื่อยหายเจ็บนะคะลูกยินดีด้วยค่ะ
โอเคดีค่ะไม่ต้องร้องไห้ดีค่ะ โอ้คุณแม่คุณแม่ทุ่มมาก
หนูรู้สึกว่าดีใจมากๆ เหมือนรู้สึกว่าเราเนี่ยได้พัฒนาตัวเองแล้วก็ ปลดล็อกความในใจของเราที่เราพ่ายแพ้เมื่อหลายอาทิตย์อย่างน้อยเนี่ยรอบเนี้ยหนู กอบกู้หน้าหนูคืนมาได้แล้วค่ะ
ครับผมมาฟังคอมเมนต์ครูก้องครับ
เบนเหนื่อยหนักมากวันนี้กับสามคน
สามคนเนาะ
แล้วเป็นสามคนที่บอกว่าไม่ช่วย support เบนเท่าไหร่ มันไม่ได้กลับมา จำบทให้ได้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพราะเมื่อเราจำบทได้เราจะไม่กังวลไม่ว่าผู้กำกับจะสั่งหน้าเซตยังไงบทมันอยู่ในหัวเราจะเล่นได้ทันที
เป็นอะไรที่แบบดูไปแล้วก็ลุ้นไปตลอดเลยอ่ะอันหนึ่งที่เหมือนกันหมดทุกคนคืออะไรรู้ป่ะ ถ้าไม่ให้ฉันจะปล่อย dialogue มันไม่เคลียร์เมื่อกี้ต้องขอครูกล้องดูว่าเฮ้ยบทมันมาอย่างนี้เหรอวะ โอ้โหดูไปลุ้นไปกว่าแบบจะจบนี่แบบเหนื่อยสาหัสมาก
ในฐานะคนที่เคยเป็น The Winner มาหนึ่งครั้ง แม่คาดหวังจะเห็นผลงานชิ้นโบแดงจากหนูในครั้งนี้ วันนี้ชมพูสร้างความผิดหวังให้แม่แบบ ถล่มทลายเลยอะแผ่วเบาไร้ทิศทางวันนี้แม่ผิดหวังจริงๆ
ต้องบอกว่าควีนส่งมาแรงมากมาถึงปุ๊บจิกหัวแต่ลูกๆไม่รับเลยอ่ะสงสารเบนซ์เบนซ์มาแรงมากนะมาแรงกว่าคนอื่นนะแต่ลูกทีมดูงงอ่ะวันนี้เป็นไรอ่ะสามคนแบบ เละไปหมดอ่ะไม่ต้องใช้คำนี้
วันนี้หนูรู้สึกแบบ เด็กไม่ยอมไปกับหนูเลยอะค่ะ หนูไม่รู้เป็นอะไรเลยวันเนี้ย หนูก็ไม่เข้าใจว่า เขาไม่ยอมฟังในสิ่งที่หนูพูดอะหนูก็ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ
พอพี่เบนพูดอ่ะมันยิ่งทำให้หนูแบบโฮออกมาเลยอ่ะเหมือนเราก็คือส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาผิดหวังเหมือนกัน
แต่ว่าโอเคค่ะวันนี้หนูก็ต้อง ยอมรับผิดเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า เราก็เหมือนเป็นครูเนาะที่สอนเด็กๆเงี้ยก็แสดงว่าตัวเราเองเนี่ย เหมือนยังสอนเด็ก ไม่ดีพอ ค่ะ